ใต้ผืนมหาสมุทรนั้นมีเรื่องราวลึกลับมากมายสุดจะหยั่งถึง นอกจากเรื่องราวที่ว่ากันว่าพบเจอสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด และระบบนิเวศที่น่าทึ่งแล้ว เรื่องของสมบัติบนพื้นทรายในทะเล ก็ยังคงมีสิ่งที่มนุษย์พยายามตามหามาตลอด เพราะในอดีตก็มีเรือหลายลำที่มันนำพาสมบัติมูลค่ามหาศาล จมดิ่งลงไปพร้อมกับมัน จนทุกวันนี้มนุษย์ได้มีการค้นพบมัน ว่าแต่จะมีการค้นพบอะไรบ้างฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูพร้อมกันเลย หนึ่ง สมบัติจากซากเรือซานโฮเซ ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ของแคริบเบียน มีสิ่งหนึ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้ผืนน้ำลึก นั่นคือเรือรบที่เป็นตำนานและเป็นหนึ่งในขุมทรัพย์ที่หายไปนานนับศตวรรษ เรือซานโฮเซนั้นเป็นเรือรบสเปน ในอดีตมันเคยถูกใช้ในการขนส่งสมบัติอันล้ำค่าจากอเมริกาใต้กลับไปยังสเปน แต่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เรือลำนี้กลับได้พบจุดจบเมื่อถูกกองเรืออังกฤษโจมตีใกล้กับชายฝั่งกาตาเฮนาประเทศโคลอมเบีย ทำให้ซากเรือลำนี้หายไปนานถึงสามศตวรรษ จนกระทั่งในปี สองพันสิบห้า รัฐบาลโคลอมเบียได้ประกาศการค้นพบซากเรือที่หายสาบสูญนี้ การค้นพบเกิดขึ้นจากการร่วมมือระหว่างรัฐบาลโคลอมเบีย และทีมวิจัยทางโบราณคดีซากเรือถูกค้นพบในสภาพดีที่อยู่ใต้น้ำทะเลลึก โดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ใช้หุ่นยนต์ใต้น้ำในการตรวจสอบ และพวกเขาก็ต้องทึ่งเมื่อพบกับสมบัติบนเรือ ที่ได้รับการประเมินว่ามีมูลค่าสูงถึง สิบเจ็ดพันล้านดอลลาร์ ซึ่งประกอบด้วยทองคำแท่ง เงิน และอัญมณีจำนวนมาก นั่นก็ยังไม่แปลกที่ทำให้เรือลำนี้ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในเรือขนสมบัติที่มีมูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์เลย สอง The Black Swan Project ไม่ว่าจะกี่ศตวรรษผ่านไป ใต้ท้องมหาสมุทรยังคงเป็นที่ซ่อนของขุมสมบัติมากมาย ที่จมดิ่งลงไป และหนึ่งในการค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ The Black Swan Project หรือปฏิบัติการค้นหาสมบัติมูลค่ามหาศาลที่ซ่อนอยู่ใต้ท้องทะเล ที่เริ่มต้นในปี สองพันเจ็ด โดยบริษัทสำรวจใต้น้ำชื่อดังของสหรัฐทีมงานของ Odyssey ได้ใช้เทคโนโลยีใต้น้ำที่ล้ำสมัย ในการค้นหาซากเรือที่ไม่เปิดเผยชื่อในมหาสมุทรแอตแลนติก การปฏิบัติการที่ถูกปกปิดอย่างเข้มงวด ทั้งชื่อเรือและตำแหน่งที่แน่ชัดของมันก็ยังคงเป็นความลับ แต่การค้นพบครั้งนี้น่าตื่นเต้นอย่างมากเมื่อทีมงานพบเหรียญทองคำและเหรียญเงินมากกว่า ห้าแสน เหรียญ อีกทั้งซากเรือที่พบนั้นยังบรรทุกสินค้ามูลค่ามหาศาล ประเมินคร่าวๆว่ามีมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเหรียญส่วนใหญ่ที่พบเป็นเหรียญเงิน ที่เป็นสกุลเงินหลักในยุคอาณานิคมของสเปน ที่ถูกขนส่งจากอเมริกาใต้กลับไปยังสเปน นับเป็นการค้นพบที่นอกจากจะเจอสมบัติแล้ว ยังได้ศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วยอีกนะเนี่ย สาม ไวด้ากัลลี่ ถ้าใครชอบดูหนังคงรู้ว่าโจรสลัดนั้นมักเกี่ยวข้องกับขุมสมบัติ หนึ่งในตำนานเหล่านี้คือไวด้ากัลลี่ เรือโจรสลัดที่มีชื่อเสียงที่สุดลำหนึ่งในประวัติศาสตร์ มันถูกครอบครองโดยโจรสลัดชื่อดังอย่างแบล็กแซมเบลลามี ผู้เป็นที่รู้จักในฐานะโจรสลัดที่ร่ำรวยที่สุดในประวัติศาสตร์ ในอดีตนั้นกัปตันและเหล่าโจรสลัดได้ปล้นสะดมขนสมบัติมากมายจากเรือลำอื่นๆ ที่ถูกโจมตีในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งก็ได้ยึดทองคำ เงิน อัญมณีและสิ่งของล้ำค่าอื่นๆมากมายมาเก็บไว้บนเรือ แต่น่าเสียดายในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เรือลำนี้มันเผชิญกับพายุรุนแรงขณะเดินทางใกล้ชายฝั่ง ในเคปคอดในรัฐแมสซาชูเซตส์ เรือถูกพายุพัดและจมลงใต้ทะเลลึก และนำพาลูกเรือส่วนใหญ่ไปสู่ความตาย และทิ้งสมบัติมหาศาลไว้ใต้ท้องทะเลจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นักสำรวจและนักล่าสมบัติชื่อแบร์รี่คลิฟฟอร์ด ได้ค้นพบซากเรือเข้า จากสำรวจก็พบของบนเรือประกอบไปด้วยเหรียญเงิน เหรียญทอง อาวุธและสิ่งของมีค่ามากมายที่ถูกฝังอยู่ใต้ทะเล นับเป็นเวลานานหลายศตวรรษ ซึ่งแม้จะยากต่อการประเมินมูลค่าอย่างชัดเจน แต่ก็ยังเชื่อว่าสมบัติที่ถูกนำขึ้นมาแสดงในพิพิธภัณฑ์ ก็น่าจะมีมูลค่าสูงหลายล้านดอลลาร์เลยทีเดียว สี่ เอส เอส Central America นี่คือเรื่องราวของ เอส เอส Central America อดีตเรือกลไฟขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียง ซึ่งได้รับฉายาว่าเรือทองคำ เนื่องจากมันบรรทุกทองคำจำนวนมหาศาลจากแคลิฟอร์เนียในช่วงยุคตื่นทอง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่มันได้จมลงในมหาสมุทรแอตแลนติกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด หลังจากเจอพายุเฮอริเคนรุนแรง นอกชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาเหตุการณ์นี้ถือเป็นโศกนาฏกรรมทางทะเลครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกา เพราะมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สี่ร้อย คน และยังส่งผลกระทบต่อทางเศรษฐกิจมหาศาล เนื่องจากทองคำจำนวนมากที่บรรทุกอยู่บนเรือสูญหายไปใต้ท้องทะเล ซึ่งหลังจากการจมของเรือ ก็ได้มีการพยายามค้นหาซากเรืออยู่หลายทศวรรษ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นักล่าสมบัติชื่อทอมมี่และทีมงานของเขา ประสบความสำเร็จในการค้นพบซากเรือที่อยู่ใต้น้ำลึกประมาณ สองพันสองร้อย เมตร การค้นพบนี้เป็นเหตุการณ์ทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง เนื่องจากมีการกู้ทองคำแท่ง เหรียญทองคำ และสิ่งของล้ำค่าจำนวนมหาศาลจากซากเรือ ซึ่งมูลค่าทั้งหมดของสมบัติเหล่านี้สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งนับเป็นความพยายามค้นหาที่ไม่สูญเปล่าจริงๆ ห้า สมบัติแห่งอาโตชา ท่ามกลางความเงียบสงบของท้องทะเลในแถบฟลอริดา มีสมบัติหนึ่งที่เคยจมอยู่ในผืนน้ำมานานกว่า สาม ศตวรรษ มันเป็นสมบัติที่มีมูลค่ามหาศาล ถูกซุกซ่อนจากสายตามนุษย์ จนกระทั่งได้รับการค้นพบในศตวรรษที่ ยี่สิบ นี่คือเรื่องราวของเรืออาโตชา เรือรบและเรือขนสินค้าที่เป็นส่วนหนึ่งของกองเรือสมบัติของสเปน ในศตวรรษที่ สิบเจ็ดซึ่งบรรทุกสมบัติอันล้ำค่าจากอเมริกาใต้กลับไปยังสเปน เรือบรรทุกสินค้าหรูหรามากมาย ทั้งทองคำแท่ง เงินแท่ง อัญมณี เหรียญเงินและสิ่งของมีค่าจำนวนมาก แต่ในปี หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด เพราะระหว่างการเดินทางกลับจากคิวบา เรือลำนี้พร้อมกับกองทัพเรืออื่นๆ ถูกพายุเฮอริเคนถล่มอย่างรุนแรง ใกล้กับหมู่เกาะคีเวสต์ฟลอริดาส่งผลให้เรือจมลงพร้อมสมบัติทั้งหมดที่บรรทุกมา มีลูกเรือเพียงไม่กี่คนที่รอดชีวิตได้ และเรื่องราวของเรือลำนี้และสมบัติมันก็จมลงสู่ก้นทะเลลึก เป็นเพียงตำนานที่เล่าขานต่อกันมา โดยตลอดระยะเวลาหลายศตวรรษ นักล่าสมบัติและนักสำรวจต่างพยายามค้นหาเรืออาโตชา แต่ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นักล่าสมบัติชาวอเมริกันชื่อเมลฟิชเชอร์ซึ่งใช้เวลาหลายสิบปีในการค้นหาซากเรือ ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ เมื่อเขาและทีมงานได้พบซากเรือลำนี้ อยู่ใต้ท้องทะเลใกล้ฟลอริดา ซึ่งสมบัติที่ถูกกู้ขึ้นมามีเหรียญเงินมากกว่า สี่สิบ ตัน ทองคำแท่งมากกว่า หนึ่งร้อย แท่ง และอัญมณีล้ำค่าจำนวนมาก ซึ่งประเมินมูลค่าได้มากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในยุคปัจจุบันนั่นเอง หก เฮราคีออน บางครั้งสมบัติก็ไม่ได้หมายถึงสิ่งที่เป็นเงินหรือทองคำซะทีเดียว แต่หากบางครั้งมันอาจจะเป็นอารยธรรม หรือวัตถุโบราณที่มีคุณค่าในประวัติศาสตร์ อันดับนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการค้นพบเฮราคลีออน เมืองโบราณที่สูญหาย ซึ่งเคยตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำไนล์ในอียิปต์ เมืองนี้ถูกสร้างขึ้นประมาณ สองพันสามร้อย ปีที่แล้ว และครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางทางการค้าระหว่างอียิปต์และกรีกโบราณ ก่อนที่เมืองนี้จะจมลงสู่ใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และถูกลืมเลือนไปเป็นเวลาหลายศตวรรษ ซึ่งมันก็ไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เพราะการหายไปนี้มันก็นำไปสู่การค้นพบซากเมืองเฮราคลีออน เกิดขึ้นในปี สองพัน โดยทีมนักโบราณคดีใต้น้ำชาวฝรั่งเศสการค้นพบนี้เป็นการเปิดเผยเมืองโบราณที่สูญหายไปนานถึง หนึ่งพันสองร้อย ปี ซากเมืองที่ถูกค้นพบมีความน่าทึ่งมาก โดยรวมถึงวัตถุโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำ เช่นรูปปั้นหินแกรนิตขนาดใหญ่ เหรียญทองคำ เหรียญเงิน วัตถุทางศาสนา และซากเรือหลายลำ เรียกได้ว่าการค้นพบเมืองแห่งนี้ สามารถทำให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตทางสังคม การค้าและศาสนาในยุคโบราณของอียิปต์และกรีกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ เจ็ด เอส เอส Republic ในอันดับนี้ผมจะพาทุกคนดำดิ่งและไปรู้จักกับ เอส เอส Republic อดีตเรือกลไฟที่มีชื่อเสียงที่จมลงไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ระหว่างการเดินทางจากนิวยอร์กไปยังนิวออร์ลีน โดยเรือบรรทุกเหรียญและทองคำจำนวนมหาศาลที่ตั้งใจจะใช้สำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจทางตอนใต้ของสหรัฐหลังจากสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลง แต่เรือลำนี้กลับได้เผชิญกับพายุรุนแรงในมหาสมุทรแอตแลนติก โชคดีที่ผู้โดยสารและลูกเรือส่วนใหญ่ถูกช่วยเหลือได้ไว้ทัน แต่สมบัติที่อยู่บนเรือก็ได้สูญหายไปใต้ทะเล ซึ่งนำไปสู่การค้นพบซากเรือและสมบัติที่กินเวลานานหลายปี จนกระทั่งในปี สองพันสาม บริษัทสำรวจใต้น้ำชื่อดังโอดิสซีมารีนได้ค้นพบซากเรือที่หายสาบสูญใกล้ชายฝั่งจอร์เจีย ทีมงานสามารถกู้เหรียญทอง เหรียญเงินและสิ่งของมีค่าอื่นๆขึ้นมาจากซากเรือได้ มูลค่าของสมบัติที่พบสูงถึง เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ทำให้การค้นพบนี้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของการค้นพบสมบัติใต้ท้องทะเลเลยทีเดียว แปด เมืองโรมัน ในอันดับก่อนหน้าเราพูดถึงการค้นพบเมืองโบราณ อย่างเฮราคีออนกันไปแล้ว อันดับนี้เรามาลองค้นพบเมืองไบเอ เมืองตากอากาศสุดหรูของจักรวรรดิโรมัน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่โปรดปรานของจักรพรรดิและชนชั้นสูง แต่อย่างไรก็ตามความเจริญรุ่งเรืองของมันก็ไม่ได้ยั่งยืนตลอดไป เมืองเริ่มเสื่อมถอยลงไปในช่วงปลายของจักรวรรดิโรมันอันเนื่องมาจากการบุกรุกของข้าศึกและการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ เมืองจึงเริ่มจมลงทะเลอย่างช้าๆ หายไปใต้พื้นน้ำ จนกระทั่งในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ เมื่อนักโบราณคดีเริ่มสำรวจซากใต้น้ำที่อยู่ใกล้กับชายฝั่งของอ่าวเนเปิล การค้นพบซากเมืองที่จมอยู่ใต้น้ำกลายเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่สำคัญที่สุดในยุโรป นักโบราณคดีได้พบซากของวัดโบราณวิลราและรูปปั้นหินอ่อนจำนวนมากรวมถึงถนนโรมันที่ยังคงสภาพดี การค้นพบครั้งนี้ช่วยเปิดเผยชีวิตหรูหราของชนชั้นสูง ที่โรมันเคยอาศัยอยู่ในเมือง มันจึงได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญ ที่ช่วยให้เรามองเห็นภาพชีวิตของชาวโรมันในยุคนั้นได้อย่างชัดเจนเลยล่ะ และนี่คือเรื่องราวการค้นพบสมบัติและสิ่งที่มีมูลค่าข้ามกาลเวลา ว่าแต่เพื่อนๆเคยเจอสมบัติหรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ